นี่ไงหันหน้าเข้าแสง
โอ้ยแล้วเราก็ติดอ่ะดิ
เลย
จะหันมองหน่อยสิที่กดเนี่ย
เดี๋ยวความสามารถสิ
มองหน่อยเอา
อ่าอ่าอ่า
หนึ่งสอง โอเค ชารีบเหรอชาไม่รีบ มันได้ไปต่อ
ไม่ไปต่อครับให้เราถ่ายคุณหรืออ๋อเราต้องถ่ายตัวเอง
ถ่ายเราเหรอ ถ่ายได้ไหมตรงไหน
ครับ โอ้แสง
โอ้ยพี่หนุ่ยโทรมา ฮัลโหล
ชาครับ
จัดการ
อะไรนะ แป๊บนึงนะ พี่มินอยู่ไหนอ่ะ
กดเลย
เฮ้ยตอนนี้อยู่กับพี่ชาแป๊บนึงนะ พี่ชาออกมาแล้วอ่ะพี่หนุ่ย ใช่ใช่ใช่อยู่ที่ลาดจอดรถ รีถ่ายให้หน่อยดิฮะ
แม่ เป็นวิดีโอ
เร็ว แกถ่ายมาเร็วๆยังไม่ไปยังไม่ไป
ฉันถ่ายนะ
อยู่หน้าประตูเลยพี่
ครับ ขอตัวนะฮะไปละ
เอาหัวไปด้วย
เราต้องไปแล้วเรา อะไรครับ พี่ใหม่
เออนั่นแหละมานิดนึง แต่เราอยากใช้
หลบหลบพี่ตรงหลบพี่ตรง คืออะไรวะ
มันเป็นสมุดแกเลยแกแกแกแล้วหยิบมาดู
เดนโน้ตหรือเปล่า
ใช่ มีแต่ชื่อคนพนัน
ชื่ออะไรกันบ้างฮะ
นี่ไงนี่มีชื่อเนี่ย
ไปจดไว้ไป
เขียนในเดนโน้ต
เขียนใส่โน้ตที่บ้าน
ไม่ใช่ได้ตาวิเศษเปล่าแลกครึ่งชีวิตกับพี่
พี่อายุยืนนะ
อ้าว เออ
พี่อายุยืนนะแลกได้นะ
อยากเห็น อยากเห็นชื่อต้องแลกตาวิเศษ
นี่อ่านได้แค่ภาพแรกนะพักสองวันได้
ขอ
ได้ไหมคะได้ค่ะได้ค่ะ
โทษนะ
ยิ้มด้วย น่ารัก อ่านด้วยอ่าน
อ่านไม่ออก
ภาษาอังกฤษเฮ้ย
อ้าวแล้วเหลืออะไรให้เราเขียนเนี่ยโอ้ โอเคนะได้แล้วนะ
ครับขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายขอบคุณครับ
บ๊ายบาย